สวัสดีครับ พบกับลุงตุลตุลชัยธรรมดุษฎีในรายการโย่เกษตร Amazing รายการที่จะพาทุกท่านไปรับแรงบันดาลใจจากวัยเก๋าทั่วประเทศ เพื่อจะส่งต่อคุณค่าความรู้และประสบการณ์ให้กับคนสูงวัยที่สนใจเรื่องของการเกษตร ในแนวของรู้เพื่อเข้าใจสังคมสูงวัยโย่เกษตร Amazing วันนี้เรายังอยู่ต่อกันที่อำเภอแก่งหางแมว ดินแดนทะเลงามแห่งภาคตะวันออกจันทบุรี ตามติดชีวิตของชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างไม่ธรรมดา หลายคนรวมทั้งผมต้องอิจฉาเขาคนนี้ ด้วยชีวิตที่ทำเกษตรที่ไม่เหมือนใคร หรือที่เรียกว่าทำแบบง่ายๆ แต่เอาจริงครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังอยู่กับคุณลุงหนนะครับ ซึ่งเป็นรองประธานกลุ่มวนเกษตรอยู่ที่ตำบล
ตำบลพะวา
พวาอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับครับ คุณลุงหนครับงานของคุณลุงคงจะยุ่งมากมายเลยใช่ไหมครับ มีเวลาในการที่จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของพืชผักอะไรต่างๆ ในสวนไหมครับ
มีพอตื่นเช้ามากินกาแฟเสร็จก็จะไปสวนเลย
นั่นแน่เหรอครับ
ประมาณตี 5 เราจะไปเก็บผักเนาะ
ตี 5เลยเหรอครับ
ตี 5จะไปเก็บผักเพราะว่าเราจะส่งผักประมาณ6 โมง 7 โมงเช้าเนี่ยเราจะไปส่งเพราะว่ามีรถรับไปส่งร้านค้าข้างนอกอ่ะ
เหรอครับ
เราต้องไปส่งร้านรถเขาเดี๋ยวไม่ทันรถ
อ๋อไกลไหมครับ ที่เราจะต้องไปส่งต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไกลเท่าไหร่ในหมู่บ้านรถมารับผักในหมู่บ้านนี่แหละ
อืม อืมดีจังเลย แล้วมีผักอะไรบ้างครับ ที่คุณลุงปลูกอยู่อะครับ
ตอนนี้ที่ปลูกมีผักเหลียง ผักเสม็ดผักแต้ว
อืม
แล้วก็ผักกูดพวกเนี้ยผักส่วนมากจะปลูกผักต้นเนาะผักที่เป็นต้นเพราะว่าปลูกครั้งเดียวกินตลอดชีวิต
โอ้โห
กินได้ตลอดเลยถึงนึกลูกหลานเลย
ดี
ปลูกครั้งเดียว
เข้าใจคิด เพราะพอเก็บไปแล้วก็ปลูกต่อไปอีกใช่ไหม
ไม่เก็บไปแล้วมันก็แตกใหม่เพราะเราต้นมันอยู่เราเก็บขาย
อ๋อ ครับ อืมครับผักอะไรมั่งครับที่มันมีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุบ้าง
ผักกูดก็มีประโยชน์มากเลยนะผักกูดเอามากินยำก็ได้แกงก็ได้
อืม อืม
เป็นผักจิ้มก็ได้
ครับ
มันประโยชน์มากเลยแล้วก็เก็บไม่ยากมันก็อยู่ต่ำๆถ้าผักต้นก็เป็นผักที่เราเก็บผักขายประจำก็ ผักแต้ว
อืม
ผักเสม็ดผักไอเหลียงพวกเนี้ยเราเก็บไปขายอยู่ประจำเลย
ครับ
แต่เราจะเก็บวันเสาร์เช้ามืดจะไปเก็บแต่เช้าแล้วก็ไปส่งเขา
อืม อืม
อาทิตย์มันจะเก็บผักครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
แล้ว พอสายมาก็พักผ่อนนอนหลับสบายสบาย
<laughs> ชีวิตมันไม่ลำบากเหรอฮะมันไม่บีบรัดมากเลยเหรอ
ถ้าสบายสบายนะถ้าทำแบบนี้ถ้าไปทำงานทำพืชผักเชิงเดียวอะ
ครับ อืม
ลำบากกว่า เพราะว่าต้องไปตากแดดตลอดเลย
อ๋อ ครับครับ
อันนี้เราทำพักเดียวเราก็กลับมานอนมาพักผ่อนได้แล้ว หรือว่าไปเที่ยวไปหาคนนู้นคนนี้ได้แล้วตลอด
ก็เหมาะกับผู้สูงวัย
เทศเป็นเครื่องเทศเลี้ยวหอม
เร็ว
เลี้ยวหอมเนี่ยอันนี้เราเพาะใส่ถุงไว้ขาย
เร็วหอม้
อันนู นเป็นต้น
ลองชี้สิครับลองชี้เร็วหน่อย
ที่เป็นดิน เนี่ยต้นนี้
อ๋อ
นี่ต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่นี่คือต้นใหญ่
นี่อะไรครับเนี่ย
เนี่ยมาแปมครับเนี่ย
มาแปม แล้วมีการแบ่งปันกับคนอื่นในเครือข่ายบ้างไหมครับเครือข่ายพวาเนาะ
ครับ
ครับ
ก็แบ่งปันอยู่ใครคนที่มีรายได้น้อยเนาะก็มาขอแบ่งผักบ้างก็ไปเก็บเอาเลย
อืม ครับโอ
พวกผักพวกอะไรเนี่ยไปเก็บได้เลยไปเก็บในสวนเลยเอามากินเอามาใช้ได้เลย
้ ครับในด้านความรู้ในด้านความรู้ต่างๆเนี่ยมีการแบ่งกันให้มั้งฮะสอนไปแนะนำไปตะเวนดู
เราก็อนุญาต มีครับมีทุกวันที่11ของเดือนเราจะมีการคุยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันว่าพืชผักนี่ปลูกเป็นยังไงคนสวนนู่นคนนู่นเป็นยังไงสลับกัน แล้วเราไม่ได้ประชุมทีเดียวเราจะไปเยี่ยมบ้านนู้นบ้านนู้น
อืม โอ้โห
ในสมาชิกเครือข่ายของวนเกษตรตำบลพวาเราเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมบ้านนู้นบ้านนี้
ครับ
วันแรกๆเราต้องเอาต้นไม้ไปปลูกให้ด้วยแต่หลังนี่มามันปลูกเต็มแล้วเราก็ไปเยี่ยมไปเก็บมากิน
อืม โอ้โห
แบ่งไปบ้านนู้นก็ได้ผักนู้นมากินไปบ้านนี้ก็เก็บกลับสลับกันไปอ่ะ
<laughs> ครับ
มันก็มีความหลากหลาย
มัน มีความหลากหลายมีความใกล้ชิดกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าเราอบอุ่นเนาะไม่เหงาเนาะทำการเกษตรพอหลังอายุมากๆแล้วก็กลัวว่าเราจะไม่มีแรงทำเนี่ยเกี่ยวไหมฮะไม่มีแรงทำแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยทำมันหนักเกินไป
ครับ มี ไม่ เราก็ทำเบาๆไม่ต้องทำงานหนัก
อ่า
ทำชั่วโมง2 ชั่วโมงพักผ่อนได้แล้วกลางวันพักผ่อน
ครับ
ผมมาทำปกติ ตั้งแต่ตี 5ถึง9 โมงพักผ่อนนอนหลับแล้วนู่นแหละ11 โมง4
โอ้โห
โมงเย็นก็ไปหาเที่ยวดูต้นรดน้ำต้นไม้อะไรบ้างแค่นั้นพอ
อืม อืม
ทำเช้าทำเย็นพอแล้วกลางวันมันร้อนแดดก็อยู่บ้าน
อืม อืม
พักผ่อน
เป็นชีวิตของคนที่มีความสุขจริงๆเลยนะครับจากป่าที่มันค่อนข้างแห้งแล้งเพราะว่ามีโอกาสที่กลับมาพัฒนาฟื้นฟูมันก็เลยทำให้ สดชื่นขึ้นป่ากลายเป็นผักที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับโดยคุณลุงเนี่ยเป็นรองประธานกลุ่มก็ได้ไปช่วยพัฒนาทำให้มีการเชื่อมโยงกันระหว่างผู้สูงวัยซึ่งกันและกัน
ครับ
ในพื้นที่ชนบทที่เข้ามาไกลมากเลยนะครับลัดเลาะมาตามหุบเขาตามทุ่งต่างๆเนี่ยเราก็ยังมีคนอย่างคุณลุงหนอย่างนี้แหละนะที่จะคอยดูแลคอยดูคนอื่นที่เขาแบบช่วยกันในกลุ่มในชุมชนให้มันมีความเจริญก้าวหน้าขึ้น นะครับอันนี้ก็ถือว่าลุงได้ใช้ชีวิตให้มันสมกับความเป็น ผู้สูงวัยอย่างครบครันเลยทีเดียว
ครับ
การทำการเกษตรด้วยการเคารพธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง การที่คนคนหนึ่งมีชีวิตเดินตามปัจจัย 4 ตลอด 24 ชั่วโมง ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ วันนี้นะครับเราจะนำสมุนไพรซึ่งเป็นมรดกของผืนป่ามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพด้วยการกลั่นครับ
เราก็ดูว่าน้ำมันหมดเลยก็พอ
มันมีอะไรบ้างครับ พอจะบอกได้บ้างไหมฮะว่าแต่ละอย่างมันเป็นอะไร
อันนี้ว่านสาวหลงเนี่ยเป็นว่านสาวหลง
โอ้โห
เราเอามากัน
อันนี้ต้องเอาประกาศใช่ไหมครับ
ครับเอาทั้งต้นทั้งใบเลยทั้งรากเลยเอามากัน
อืมครับอืม
ก็ได้ กันแล้วเป็น น้ำมันเนาะน้ำมันเนี่ยน้ำมันบ้านสาวหลง
ครับ เนี่ยนะฮะอ๋อ
ครับน้ำมันบ้านสาวหลง อันนี้
<laughs>
น้ำมันมะกรูด
โอ้ โอ้เหรอครับ
นี่ อันนี้น้ำนี่น้ำมัน
โอ้อ่า
มันแยกชั้นกันอยู่นี่
เออจริงเนาะมันไม่เข้ากันเลย
มันไม่เข้าน้ำมันจะเบาฝาดอยู่ข้างบน
น้ำกับน้ำมันมันเข้ากันบ่ได้
ครับมันเข้า
เพลงก็บอกกันนะครับแยกกันเลยนะแล้วจำเป็นยังไงพี่ต้องทำขนาดนี้
ครับ ครับ ก็ เป็นการเรียนรู้เนาะว่าจัดการทรัพยากรที่เรามีเนาะ
ครับ
ถ้าปล่อยไว้มันก็รกทิ้งหล่นทิ้งมะกรูดเนาะเนี่ยอันนี้นะ
แล้วเอาไปใช้อะไรได้ครับวันนี้
อันนี้เราทำน้ำมันเนี่ยเราไปทำยาดม แล้วน้ำกันเอาไปปรับไอ
อ๋อ
อากาศที่มันไม่ค่อยดีอ่ะในห้องอับๆเอาไปฉีดใกล้อากาศนั้นจะดีขึ้นมา
โอ้โห
น้ำกัน น้ำอยู่ล่าง น้ำมันอยู่ข้างบนน้ำอยู่ล่างแค่ปวดเมื่อยแค่พวกช้ำดำเขียวพวกเนี้ย ไอ้ยาหม่องเป็นครีม ลองมือ ขาทา ทาได้ทาขา เฮ้ยทาหน้าได้ร้อนร้อนร้อน
รายการโย่เกษตร Amazing นั้น หลายท่านอาจสงสัยที่มาว่าความหมายเป็นอย่างไร ผู้สูงวัยหรือโย่ หรือยังโอ เป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้เรียกคนอายุระหว่าง 65 ถึง 75 ปี มีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของประสบการณ์ ยังถือเป็นวัยเก๋า วัยที่จะส่งต่อความรู้งานเกษตร Amazing บนฐานปัจจัย 4 นั่นคือ การสร้างชีวิตใหม่สำหรับเกษตรผู้สูงวัยให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่เป็นภาระ มีรายได้พอเลี้ยงชีพ มีความสุข และสุขภาพดีขึ้น ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยกระบวนการเรียนร่วมกัน อย่างเช่นลุงหนของเราครับ
แผลที่แมงป่องกัดแมงป่องต่อย นะครับผลฉีดปั๊บมันจะไม่
เกษตรคือพื้นฐานชีวิตแต่เดิมของคนประเทศไทย และเกษตรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การเกษตรในแบบลุงหนอำเภอแก่งหางแมว จึงเป็นการทำเกษตรที่มีคุณค่า และใช้วิถีวัฒนธรรมการดำรงชีวิต ที่เคารพและนอบน้อมธรรมชาติ ก่อเกิดระบบคุณค่าที่ทำให้กลุ่มคนของชุมชน หมู่บ้านอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ Amazing เป็นความมหัศจรรย์ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของคนทำเกษตร ในแบบโยเกษตร Amazing เรื่องราวของผู้สูงวัยที่สร้างแรงบันดาลใจ เชื่อมโยงคนต่างวัยเข้าด้วยกัน